ราดลงไปเลยค่ะ หนึ่งสองสาม
DiDi DiDo
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะไปรับประทานหมูหันกันนะคะ แต่ว่าหมูหันนี่คือยังไม่เคยไปเลยนะคะเป็นไปเป็นครั้งแรกนะคะ ร้านอยู่แถว หาดคูเดือใช่ไหมคะคุณพ่อ
กูเดือ
อยู่แถวหาดคูเดือนะคะ
อยู่หาดกูเดือเลย
อยู่หาดคูเดือเลย
เที่ยว
แล้ววันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ด้วยไม่ทราบว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะคะเราต้องไปลุ้นเอานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านเซียนหมูหันกันเลยนะคะ
เชียน
นี่นะคะป้ายเซียนหมูหันนะคะ เลี้ยวไปอีกสักประมาณห้าร้อยเมตรนะคะจะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีโชเฟอร์คือจ่าแหล่นะคะ อีกห้าร้อยเมตรนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ร้านเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ครับผมตามสบายนะครับ
สรุปนะคะว่าเซียนหมูหันนะคะสั่งทางออนไลน์เท่านั้นค่ะ ก็เลยต้อง move ค่ะย้ายไปดีนะคะว่าดูไว้สองที่นะคะระหว่างเซียนหมูหันกับสิริภาหมูหันนะคะปรากฏว่าเซียนหมูหันเนี่ยก็คือเขาแบบว่าขึ้นชื่อนิดนึงเพราะว่าเขาทำมาแบบว่า เป็นเวลาสามสิบกว่าปีแล้วไงคะแล้วก็น่าจะไว้วางใจในเรื่องรสชาติได้นะคะแต่ปรากฏว่านั่งกินที่ร้านไม่ได้ไงคะเออต้องสั่งออนไลน์อย่างเดียวเอาไปกินที่บ้านเราก็เลยต้องเปลี่ยนโปรแกรมทันทีค่ะดีนะว่าเล็งไว้แล้วอีกร้านหนึ่งอยู่แต่คราวนี้ร้านอยู่ในเมืองจากหาดคูเดือก็ต้องกลับเข้าไปในเมืองเลยนะคะคือไกล ไกลพอสมควรนะคะเป็นเป็นชื่อร้านสิริภาหมูหันนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านสิริภาหมูหันนะคะตอนนี้ขอนั่งแท็กซี่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านน่ารักเชียว
ขอบคุณค่ะ
ที่หนูทักเข้ามาเมื่อวาน ใน ใน Facebook นะคะ
ค่ะ
คุณพี่เจ้าของร้านเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเจ้าของร้านไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณพี่อยากกินพวกหมูกรอบที่เป็นเซตอย่างเงี้ย อันเนี้ยเมี่ยงหมูกรอบอร่อยไหม
เมี่ยงหมูกรอบอร่อย
อันนี้อะไรคะเหมือนกัน
ไอตัวนี้จะเป็นเซตสุดคุ้มนะคะจะมีหมูกรอบแล้วก็ขนมเหนียวให้คู่กันค่ะ
อันนี้เซตหนึ่งนะคะ เมี่ยงหมูกรอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ หมูกรอบสไตล์หนังสไตล์หมูหันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคุณน้องเซตนี้
เซตสุดคุ้ม
เซตสุดคุ้ม
หนึ่งนะคะ
ค่ะ สิริภาหมูหันอุบลนะคะ เรามาชมบรรยากาศภายในร้านกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ บรรยากาศภายในร้านคือน่ารักอ่ะ ฝาผนังภายในร้านคือนางทำเก๋มาก นางเพ้นเป็นรูปต่างๆนะคะ แต่งแต้มสีสัน สื่อสารออกมาเพื่อที่จะบ่งบอกวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนเวียดนามนะคะ นั่งทานอาหารเวียดนามไป ชมบรรยากาศภาพต่างๆ ภายในร้านไป อุ้ย feel มันได้อ่ะ นึกว่านั่งอยู่ในฮานอย เมืองหลวงของเวียดนามเลยนะคะ อย่างนี้ต้องทักทายเป็นภาษาเวียดนามกันซะหน่อยนะคะ Xin chào พอทักทายเป็นภาษาเวียดนามไปทันใด อาหารที่สั่งไว้ก็มาทันทีเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือขนมเหนียวค่ะ ขนมเหนียวนะคะ feel ก็จะคล้ายๆกับขนมปากหม้อนะคะ แต่ขนมปากหม้อมันจะเป็นแป้งขาวๆขุ่นๆนะคะ แต่ขนมเหนียวแป้งมันจะใสๆ สามารถมองเห็นข้างในว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ราดน้ำจิ้มให้ฉ่ำๆเลยค่ะ ขนมเหนียวนะคะ น่าจะเป็นอาหารเวียดนามนะคะ ดีดี้จะลองชิมให้ดูนะคะ อืม อร่อยค่ะ เนื้อแป้งจะเป็นหนุบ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 เหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ feel คล้ายๆขนมปากหม้อค่ะ อันนี้จะเป็นเซตอะไรนะคะ
เมี่ยงหมูกรอบค่ะ
เมี่ยงหมูกรอบ มาแล้วค่ะ และนี่ก็คือเมนูเมี่ยงหมูกรอบนะคะ หมูกรอบยั่วๆ เสิร์ฟพร้อมกับผักสด น้ำจิ้มสามรส แล้วก็เครื่องเคียงนะคะ โอ้ย อะไรจะมาต้านยะ ยังค่ะ ยังไม่พอเท่านี้ยังไม่พอนะคะ นอกจากนั้นดีดี้ก็ยังสั่งเป็นเซตสุดคุ้มนะคะ ซึ่งจะมีหมูกรอบเสิร์ฟมาพร้อมกับขนมเหนียวค่ะ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือหมูกรอบหนังสไตล์หมูหันจ้า และนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่ดีดี้สั่งมานะคะ ดูหน้าตาแต่ละอย่างนะคะ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆเลยค่ะ จากหมูกรอบธรรมดาธรรมดา รังสรรค์ออกมาเป็นเมนูต่างๆ มากมายอะไรได้ขนาดนี้เนี่ย เพื่อนๆคิดว่าจะกินหมดไหมให้ทาย <laughs> จะไปเหลืออะไร สร้างก็บ่เหลือเสือก็บ่ยั่งเด้อสำนีมันหน่อยไปสำหรับฉันเด้อ มาค่ะ เรามาเริ่มต้นชิมกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นชิมจากหมูกรอบที่มาพร้อมกับขนมเหนียวนะคะ นั่นก็คือเซ็ตสุดคุ้มนะคะ น้ำจิ้มสีดำก็จะเป็นน้ำจิ้มธรรมดาที่กินกับหมูกรอบตามร้านทั่วไปเลยนะคะ ดูสิคะความหมูสามชั้นแบบยั่วน้ำลายไม่ไหว คราวนี้เราก็มาลองจิ้มกับน้ำจิ้มเผ็ดกันดูบ้างนะคะว่า รสชาติมันจะเป็นเช่นไรนะคะ นี่ค่ะ จิ้มกันแบบให้มันเยิ้มๆฉ่ำๆกันไปเลยสิคะ โอ้ยยั่วน้ำลายเวอร์ อันนี้จิ้มเป็นซอสอ่าเอาเมื่อกี้จิ้มเป็นซอสสีดำไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าเหมือนคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดมั้งประมาณนี้นะคะ ดีดีก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นน้ำจิ้มอะไร ลองชิมดูนะคะ อืม จิ้มได้ทั้งสองแบบแล้วก็อร่อยทั้งสองอย่างเลยค่ะ เมี่ยงหมูหันนะคะ นี่นะคะ เอาผักมานะคะ แล้วเราก็เอาหมูใส่ลงไป <coughs> นะคะ feel เหมือนประมาณเรากินเมี่ยงเลยค่ะ ก็ใส่อ่าพริก กระเทียมแล้วก็ผักที่เราชอบเลยนะคะ เลือกเอาเลยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ อาจจะคำโตนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป ต้องการเยอะมากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มให้เลือกนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด มีน้ำจิ้ม ไม่รู้ว่าน้ำจิ้มอะไรอ่ะ มีอีกสองอันนะคะ มีเผ็ด มีซีฟู้ด แล้วก็มีตรงกลางน่าจะหวานๆนะ แต่ว่าน้ำจิ้มอันนี้เลิศสุด เนี่ย ไม่ใช่ซีฟู้ดนะคะ น้ำจิ้มอันนี้จะเลิศสุด ดีดีว่านะ เราก็ราดลงไปเลยนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กินเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ คำโตนิดนึงนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะ หนึ่งสองสาม อืม เพื่อนๆนี่ น้ำปรากฏว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดลองชิมดูเมื่อกี้นี้อร่อยมาก มันจะกลบความแบบว่าความความเลี่ยนความมันของหมูกรอบไง เออ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ หมูกรอบลงในผัก พริกกระเทียมผักใส่อะไร อยากกินอะไรแบบว่าต้องการอะไรใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อุ้ยเวอร์ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะฉ่ำๆ โอ้ my god นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อยากใส่อะไรกินอะไร อยากเผ็ดแค่ไหน ประโคมลงไปเลยค่ะ <laughs> แต่ทีนี้ใส่เข้าไปเยอะแค่ไหนมันก็จะลำบากตอนกินนะ คุณต้องอ้าปากประมาณ สามร้อยหกสิบองศา เออ เดี๋ยวดิดี้จะกินให้ดูนะคะ โอเคนะคะ หนึ่ง สอง สาม อืม เมื่อกี้ลองซีฟู้ดไปแล้วเนาะ อันนี้ลอง อันนี้เป็นน้ำจิ้มออกสีแดงๆหน่อย เนี่ยค่ะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ น้ำจิ้มมันจะมีสาม สามรสชาตินะคะ สามแบบนะคะ มีซีฟู้ดแล้วก็มีแบบอีกอันหนึ่งเผ็ดๆแดงๆ ส่วนอีกอันนี้ก็จะเหมือนซอสอ่ะ อืม นี่นะคะ ลองชิมดูเนาะ ว่ามันจะอร่อยไหม แต่ชิมมาสองอันคือน้ำจิ้มก็คืออร่อยทั้งสองอันเลย เดี๋ยวดูอันนี้ดิคะว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ อืม อืม หมูกรอบกรอบเวอร์ ดีๆเสียงดังมาก แล้วมีลูกค้า เกรงใจเขาอะน้ำจิ้มนี่นะคะ นี่จิ้มให้ดู
พรุ่งนี้นะคะ
อืม อร่อยอะ รสเป็นดาวเวอร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องก๊อฟแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องก๊อฟนะคะเป็นพนักงานร้านสิริภาหมูหันค่ะ
สิริภาหมูหัน สิริภาหมูหันเนาะ
ค่ะ
เออเพิ่งเปิดได้ประมาณ
ประมาณ
แค่
สามเดือนค่ะ
สามเดือน สามเดือนนะคะ เปิดได้แค่สามเดือนนะคะแต่ร้านน่ารักมาก
ค่ะ
มันเป็นสไตล์อาหารเวียดนามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่เขาเขาดีนะ เขาเอา adapt เอาทำมันเป็นแบบว่าหมูหันน่ะ มากินทำเป็นเหมือนคล้ายๆกับเมี่ยงเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเมนูที่ น้องก๊อฟอยากจะแนะนำมีเมนูอะไรมั่งคะ
มีเมนูข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือไข่ข้นค่ะ
ข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือไข่ข้นนะคะ อันนี้คือจะขายดี
ใช่ค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะมาสั่ง
ใช่ค่ะ
เมนูนี้เนาะแต่คุณพี่ชอบไอ้นี่มากเลยอะ
ใช่ เมี่ยงหมูกรอบใช่ไหม
เมี่ยง เมี่ยงอร่อยมาก คือคุณพี่เห็นมีน้ำจิ้มสามอันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่คุณพี่ยังไม่กล้ากินไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ตรงกลางที่เป็นออกแดงๆ เออมันทำมาจากอะไร กลิ่นมันเหมือนคล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าวะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ที่เขาใส่กับ อ่า เป็นน้ำแดงๆอ่ะ
เป็นน้ำจิ้มดั้งเดิมสูตรทางร้านค่ะ
อ๋อเหรอน้ำจิ้มดั้งเดิมเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าน้ำจิ้มทั้งสามอันคืออร่อยหมดทั้งสามแบบเลยนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหมูหันเนาะ
ใช่ค่ะหมูหัน
หมูหันอะไรนะคะ ชื่อเต็มของมัน
หมูหันสิริภาเนี่ยนะคะ
อ๋อหมูหันสิริภา
เป็นหมู ใช่ค่ะเป็นหมูหันสไตล์หมูกรอบค่ะ
อ๋อ หมูหันสไตล์หมูกรอบนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ ไม่ทราบว่าร้านตั้งอยู่แถวไหนคะ น้องก๊อฟพอจะ
แถววัดสว่างอารมณ์ค่ะ
ค่ะ หน้าขายดีภัตตาคารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแถววัดสว่างอารมณ์นะคะ หน้าร้านขายดีภัตตาคารอยู่ตรงกันข้ามเลยนะคะอ่าแล้วมีสามารถติดต่อได้จากช่องทางไหนบ้างคะน้องกอฟ
ค่ะ
Facebook Fanpage
ใช่ค่ะ
ชื่อ
สิริภาหมูหันค่ะ
ค่ะแล้วก็ยังมีช่องทางการติดต่ออื่นไหม
แล้วก็เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง สี่เก้าสาม เก้าสี่หนึ่งเก้า ค่ะ
อีกทีนะคะ
ศูนย์แปดสอง สี่เก้าสาม เก้าสี่หนึ่งเก้า ค่ะ
เก่งมากค่ะ <laughs> น้องก๊อฟเขาไม่ค่อยได้ออกกล้องอะไรอย่างนี้เขาก็จะประมาประมาณนิดนึงนะคะ ร้านปิดวันไหนคะหรือว่าเปิดทุกวัน
ปิดวันพุธค่ะ
อ๋อ ร้านปิดวันพุธนะคะเออเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะน้องก๊อฟ
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ก็มาอุดหนุนก็ได้นะคะ แต่ดีๆขอ confirm เลยว่าอร่อยจริง ๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านสิริภาหมูหันนะคะ ร้านอะไรนะคะน้องก๊อฟ
สิริภาหมูหันค่ะ
ขอบคุณน้องก๊อฟมากค่ะ น้องก๊อฟน่ารักมาก ขนาดนางไม่อยากจะออกนะ แต่นางก็ต้องแบบว่าต้องออกค่ะ เพราะว่าดีดี้บังคับ <laughs> ขอบคุณมากค่ะน้องก๊อฟสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ดีดี้ด้วยนะคะ เวลาคลิปใหม่ๆมา มันจะได้แจ้งเตือนนะคะ เพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านอาหารเวียดนามนะคะ ดีดี้ขอแนะนำเลยนะคะ ร้านสิริภาหมูหันอุบลนะคะ นอกจากเมนูหมูกรอบแล้วก็ยังมีเมนูอาหารเวียดนามต่างๆ อีกมากมายให้เลือกเลยนะคะ แต่เมนูหมูกรอบนี่ยอมจริงๆค่ะ กรอบจริง กรอบจัง กรอบดังไปทั้งร้านจริง ๆ ค่ะ มีมุมถ่ายรูป มุมเซลฟี่ backdrop สีสันสวยๆ สดใสทั้งนั้นเลยนะคะ บอกเล่าเรื่องราว story วิถีชีวิตของชาวเวียดนาม ผ่านจิตรกรรมฝาผนัง ถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ดีดี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายงวบงวบงวบ Love you.